สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและพี่ๆน้องๆทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้โชคดีครับ มาเจอเจ้าซักเกอร์เขา ว่ายบินโชว์ตัวครับ นี่ครับ
นี่ครับซักเกอร์ครับ ทำปากงับงับงับซักเกอร์หิวเหรอซักเกอร์ นี่ อ๋อวันนี้จังหวะดีจังมาเจอ
โอ้โห โชว์ลีลาการว่ายการบินครับ
ลอยโชว์ตัวใหญ่เลยโอ้ดูปากมันปากมัน
สังเกตดูปากนะครับ
โอ้โหใส่หิวอ่ะ หิวเหรอหรือว่ายังไง
น่ากลัวนะครับ
เนี่ยดูปากมัน
แต่มันก็น่าสงสารครับ
สงสารแล้วเนี่ย กินอะไรดีอะมึงอาหารเม็ดอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาอาหารเม็ดโรยให้นะครับ
เอาอาหารเม็ดหรือว่าอะไร
คงจะหิวแล้วครับ
โอ้ยเงียบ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 ซักเกอร์ ไอ้ซักเกอร์หนูหิวซักเกอร์ ฮะ เงียบเงียบเงียบ นี่ครับปลาซักเกอร์อยู่ในตู้ ทับทิมเผือกครับ นี่ <coughs> ทับทิมเผือกก็ว่ายเวียนวนไปวนมา อย่ากัดกันนะ นะ อย่ากัดกันเด้อ นะดูดิความสวยงามกับความน่าเกลียดจะร่วมกันได้ไหมเนี่ย
ก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูที่เก่าที่เดิมแล้วครับที่
ไอ้ตัวนี้หน้าตาก็น่าเกลียดนะ
ออฟฟิศโรงแรมสามสองครับ
แต่ว่ามันก็ดูน่าสงสาร
ก็ขอให้ทุกคนนั้น เฮงเฮงรวยรวยนะครับ
สงสารนะ
พรุ่งนี้หวยออกแล้วครับ
ซักเกอร์ เงียบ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 
พรุ่งนี้สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดให้
ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดี เฮงเฮงรวยรวย อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับ นี่ก็ให้ดูเพื่อความ บันเทิงครับ คำนี้ก็สวัสดีครับ